ฝ่าหนักช่างได้ 106 ปอนด์เท่ากัน ขอเสียงปรบมือให้กับ ตาต้าร์ชายใหญ่มวยไทย
ตากล้องมาอยู่ทางนี้เลยครับ ให้มันอยู่ทางนี้ตากล้อง อยู่ผิดทาง
Broadcasting every Sunday afternoon on Channel 7. Introducing first from the red pound with a professional record of 50. Many of them coming by the 100%.
ก็นั่นคือประวัติของน้องมวยทั้งคู่ครับประวัติโดยสังเกต เปิดหัวคู่แรกครับเพชรดาวรุ่งศูนย์ฝึกมวยไทยอบจ.จากศพเมยครับ เจอกับ ตาต้า วันนี้นี่ คู่นี้ต่อยนอกรอบครับแดงนั้นดีกรีแชมป์ชมรมมวยสยามภาคเหนือครับ105 ปอนด์แต่ว่าวันนี้นี่ชก106 ปอนด์ครับ นอกรอบ คู่นี้เคยใช้บริการกันมาครับเคยผัดกันแพ้ผัดกันชนะแบบคู่ขี้สูสีเส้นยาแดงผ่าแปดทั้งสองครั้งครับ ดูว่าไฟนี้ใครจะเพิ่มสถิติให้ตัวเอง แดงนั้นเพชรดาวรุ่งครับน้ำเงินตาต้าตาต้าถีบขวา เพชรดาวรุ่งขยับเข้าหาประเภทกอดใหญ่ปลายแรงครับเพชรดาวรุ่ง โบดูดันยัน5 ยกครับ ในขณะที่น้ำเงินนั้นฝีมือประกบในครั้งแรกดูว่าตีได้ไม่ได้ครับกรรมการชี้ขาดบนเวทีอาจารย์ชเวงคุดเกต สามชายให้คะแนนด้านล่างครับอาจารย์ธวัฒน์รังสียารมณ์ อาจารย์ธนวัฒน์วงศาสารแล้วก็อาจารย์ ราชกรดาราพันธ์ครับ แรกเกมก็ที่ก็เป็นการทักทายนะครับด้วยลูกถีบศิลปะแม่ไม้มวยไทย คู่หนึ่งเปิดหัวครับแฟนมวย ผิดขวาตาต้าก็ผ่านการแพ้ผ่านการชนะครับก่อนหน้านั้นแดงชนะมาแต่ครั้งล่าสุดนี้น้ำเงินชนะมา ดูว่าวันนี้ใครจะเพิ่มสถิติให้ตัวเอง ชกพิกัด106 ปอนด์นอกรอบครับไม่เกี่ยวกับแชมป์ครับ แดงนั้นครองแชมป์ ได้แชมป์ชมรมแข้งซ้ายครับซ้ายยาวมาแล้วครับ มวยคนละทางซ้ายกับขวาซ้ายนั้นน้ำเงินครับซ้ายยาวมาแล้ว ขวาแดงเตะหลุดโดนก็ซ้ายกับขวาอย่างที่เรียนก็เป็นมวยออกก่อนได้เปรียบแต่ว่ามีข้อแม้ว่าอย่าหลุดอย่าหลวมครับหลุดหลวมโดนจังหวะสองทันที โดนไปหลายฉาดครับสำหรับเพชรดาวรุ่งแข้งซ้ายของตาต้า โอ้ดูหน่วยก้านครับต่อยขวาต่อยซ้ายแล้วก็โดน แข้งซ้ายครับ ซ้ายยาวมาแล้วครับจากเชียงใหม่ เพชรดาวรุ่งขยับเข้าหา ตบเท้าย่างสามขุมแล้วครับ เตะขวาเตะซ้ายครับล่างไม่โดน เตะไม่โดนนี่ไม่มีคะแนนครับประกบในดูว่าใครตีใครครับหมดยกที่หนึ่งครับ ก็ พักครับดูว่ายกเรียนครับแฟนมวยผัดกันแพ้ไปสนุกคู่ขี้สูสีทุกครั้งประเภทบูดูดันยัน5 ยกกับถอยหลังไม่เป็นครับ วันนี้นี่เกียร์ถอยหลังเอาไว้ที่บ้านครับสำหรับเพชรดาวรุ่ง ในขณะที่ตาต้า ถีบสกัดไว้แล้วครับติดดิสเบรกไม่ให้เข้าใกล้ครับ ลัดเอวแล้วตีครับ เข่าในเหนียวแน่นนั่นอยู่ที่แดงครับแต่ว่ายังจับไม่ได้ยกที่สองก็อยากเข้าหา วางแข้งซ้าย ซ้ายกับขวาอย่างที่เรียนก็มวยคนละทางออกก่อนได้เปรียบ แต่ว่าอย่าหลุดหลวมซ้ายยาวมาแล้วโดนซ้ายคืนขวาโดนซ้ายแลกแล้วต่อยขวาต่อยซ้ายมาแข้งซ้ายครับ1 2 3มาแล้ว ประกบในดูว่าใครตีใคร ตีเข่าซ้ายได้เพชรดาวรุ่งยัดขวาตาต้าคืนด้วยเข่าซ้ายครับพลิกออกมา เพชรดาวรุ่งตีเข่าขวาเริ่มออกอาวุธได้แล้วครับ เริ่มจะสนุกขยับเข้าหา จ้องตาคำเบ่งทั้งคู่เลยครับดูสีหน้าแววตาเอาจริงเอาจังใครจะเพิ่มสถิติตัวเองวางแข้งซ้ายได้โดนตีเข่าซ้ายครับ ประกบในของชอบของแดงเขาครับเข้าในอาชีพตาต้าก็ไม่ยอมครับหนีไม่ออกต้องสู้ในครับตาต้า ดันเข้ามุมการแยก ก็นี่คือคู่แรกเท่านั้นครับคือเปิดหัว วันนี้นี่อัดแน่นเต็มอัตราศึกครับแต่ว่าชมฟรี ขยับเข้าหากับเพชรดาวรุ่ง ตาต้าวางแข้งซ้ายยังโดนแข้งขวาคืน ก็คนละดอกคนละทีครับต่างคนต่างได้ต่างคนต่างเดินยังเดินอยู่ครับ ถอยหลังไม่เป็นครับฝ่ายแดง โดนซ้ายซ้ายเจอซ้ายขวาวืบ ขาขวาของตาต้านั้นแดงไปปื้นครับ1 2 3แต่ว่ายังไม่โดนจังหวะนี้ตาต้าตีเข่าซ้ายกลางหลัง หัวเรานอกเชือกกรรมการแยกมา เดินต่อครับเพชรดาวรุ่งยังไม่เต็มสูบครับ อุ้ยดักแทงซ้ายครับลูกนี้ ยัดขวาคืน และแทงคนละที่ครับต่างคนต่างได้ต่างคนต่างโดน ก็ยังคุกกี้สูสีก็เป็นมวยยังดูไม่ออกกันมาถึงวินาทีนี้ ถีบขวาสกัดไว้ครับตาต้า ก็สูงยาวกว่า แต่พิกัดน้ำหนักนั้นเท่ากันครับมวยไทย สูงต่ำดำขาวไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นอยู่ที่น้ำหนัก106 ปอนด์เท่ากันครับ ไม่ต้องลดแม้แต่หยดเดียวโดนต่อย อัปเปอร์คัตซ้ายประกบใน ก่อนแล้วตีได้หรือเปล่าครับพลิกเหลี่ยม ขยับเข้าหาต่อครับถีบซ้ายนำเพชรดาวรุ่งต่อยหูยต่อยขวาต่อยซ้ายครับ เข้าไปหน้า จำผลได้ครับ1 2 3มาเป็นชุดนะครับต่อยขวาซ้ายวางแข้งซ้ายคืนหมดยกครับหมดยกเสียงปรบมือครับแฟนมวยครับ
If you can hear me, Pet Hung and Tata.
นี่แค่ ไปชาวอำเภอปายครับ ถ้าท่านชื่นชอบนะครับ กรุณาส่งเสียงด้วยครับ กรุณาส่งเสียงเชียร์ได้
นักส่องกล้องมาเยอะครับ เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้แฟนมวยได้รับทราบครับมาชมมวยคู่นี้กันต่อครับยกที่3มาแล้วครับ ประเภทเข่าในรัดเอวแล้วพาไปตีครับเส้นทางของเขา3 4 5ดูว่าทำได้หรือเปล่าครับเพชรดาวรุ่ง ในขณะที่ตาต้านั้น มีลูกสายยาวมาสลับด้วยขวา สายยาวโดนสายคืนต่อยขวาต่อยซ้าย1 2 3ครับตาต้าโดน พลิกต่อยขวาซ้ายซ้าย โอ้วันนี้มีหมัดมาเสริมครับตาต้าเพชรดาวรุ่งไม่สนใจครับนี่ลูกถนัดของเขาลูกหากินครับเข้าใน กอดใหญ่ปลายแรงเข้าในเหนียวแน่นครับ ดูว่าเกาะได้ไม่ได้จับได้ไม่ได้ครับขยับเข้าหาครับเดินเร็วขึ้นครับเพชรดาวรุ่งวางแข้งขวา ประกบตีซ้าย ไม่ทันหนักครับจังหวะนี้กรรมการแยกมากลางเวทีอาจารย์เฉวงพุทธเกตสับมือให้ชกต่อ เตะขวาวืดครับเพชรดาวรุ่งโดนแทงซ้าย ลูกดักแทง ตีเข่าขวาได้เพชรดาวรุ่งเพชรดาวรุ่งยัดขวาตาต้าตีเข่าซ้าย ก็ยังคู่กี้สูสีครับแฟนมวย ถีบขวานำวางขวา กดลงมาตีซ้ายได้ครับตาต้าเพชรดาวรุ่งตีเข่าขวาตาต้าตีเข่าขวาคนละทีเพชรดาวรุ่งพลิกออกมาตีเข่าซ้ายตาต้าตีเข่าขวา ก็ไม่ยอมเสียเปรียบครับยัดขวาแล้วค่ะมีหมัดมาเสริมครับตาต้า ขยับแล้วครับเพชรดาวรุ่งเดินเร็วขึ้นครับวางแข้งซ้ายครับเบิ้ลสองดอก เร่งแล้วครับเห็นอะไรหรือเปล่าครับเพชรดาวรุ่งตีเข่าขวาบี้แล้วครับจะบี้ให้หมด บี้ให้อยู่แล้วครับดูว่าอยู่ไม่อยู่รัดเอวแล้วพาไปตียัดขวาอุ้ยยัดขวา โอ้หน้าท้องครับดูหน้าท้องตาต้าแดงเป็นปื้นแล้วครับ อยู่ไม่อยู่ครับสกัดด้วยหมัดยังหยุดเพชรดาวรุ่งไม่ได้ครับประกบใน หนีไม่ออกต้องสู้ในครับตาต้า ขยับแล้วครับ อุ้ยแทงได้ครับแทงซ้ายตาต้าตั้งกำแพงหน้าคาไว้ พลิกออกมา เพชรดาวรุ่งตีเข่าซ้ายตาต้าตีเข่าซ้ายคนละที ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกครับคู่นี้สูสีเดิน ฟันศอกอุ้ย เข่าซ้ายเข่าขวาครับเพชรดาวรุ่งพลิกออกมาตาต้าว่าอย่างไรครับเพชรดาวรุ่งตีเข่าขวา ตาต้าจะฟันศอกครับยังไม่ถนัด เดินเร็วแล้วครับเดินเร็วแล้วอุ้ยมาเป็นชุด หายใจทันไม่ทันครับตาต้า เพชรดาวรุ่งเดินเกมเร็วแล้วครับยกที่สามอุ้ยฟืดขนาดฟืดยังเสียหมดยกพอดีครับ
Now is the end of the round. Get excited. Daorung is pretty
ห่างนิดนึงนะครับ เนื่องจากไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุกับท่านนะครับ ถ้ายังไงก็อย่าได้ไปปีนนะครับ ถ้าจะเกาะพรุ่งนี้ท่านอาจจะเป็นข่าว ประชาสัมพันธ์
ที่สามนั้นเดินเต็มสูบแล้วยกสี่เดินต่อครับเพชรดาวรุ่ง ตาต้าเตะขวาสกัดไว้ ไม่อยู่เป็นเป้านิ่งครับตาต้าไม่แลกไม่ปะทะหมุนวนไปรอบๆจับได้นะครับเพชรดาวรุ่งตีเข่าซ้ายตาต้าตีเข่าขวา หัวเรานอกเชือกกรรมการต้องแยกครับแยกมากลางเวทีเดินแล้วครับเพชรดาวรุ่งแทบจะวิ่งเลยครับ ไปฮุกขวา ถีบซ้ายสกัดไว้วางแข้งขวาแล้วหมุนวนไปรอบๆไม่แลกไม่ปะทะ โอ้ถีบซ้ายสกัดไว้ฟันศอกขวามาแล้วครับ โอ้มาหลายขนาดครับสำหรับตาต้าครับ ดูว่าเดินตลอด รอดฝั่งหรือเปล่า โอ้หยุดเวลาครับขอเวลานอกวิ่งใส่แล้วครับเพชรดาวรุ่ง เดินเกียร์หน้าเหยียบมิดคันเร่งแล้วครับตีเข่าซ้ายได้เพชรดาวรุ่งตาต้า ไม่ทันจังหวะนี้แยกมากลางเวที เพชรดาวรุ่งเดินเข้าหาวันนี้นี่เดินแล้วจะเป็นกระทงหลงทางหรือเปล่า โอ้มาเทศกาลลอยกระทงพอดีจับได้ตีได้ไม่ได้ครับโดนพลิก โต้คืนตาต้าตีเข่าซ้ายแล้วขาไว้ บีเลยครับเพชรดาวรุ่งตีเข่าซ้ายตาต้าตีเข่าขวา เพชรดาวรุ่งตีเข่าขวาตาต้าตีขวาต่อยซ้าย โอ้วันนี้นี่อาวุธครบเครื่องครับต ต้า เพชรดาวรุ่งเดินต่อไม่ย่นไม่ย่อครับประกบใน กะกินในครับดูว่ากินได้ไม่ได้ครับวันนี้สำหรับเพชรดาวรุ่ง ขยับเข้าหาเดินเร็วเดินเร็วขึ้นรัดไม่สนใจครับฟัดตีอย่างเดียว ตาต้า ถีบสกัดไว้เพชรดาวรุ่งตาต้าแทงซ้ายซ้ายเพชรดาวรุ่งตีเข่าซ้ายตาต้าตีเข่าซ้ายเพชรดาวรุ่งตาต้า กรรมการแยกมา พี่เลี้ยงสั่งเดินเร็วอยู่ครับสำหรับเพชรดาวรุ่งวิ่งใส่แล้วต่อยขวายังไม่โดนเฉียวไปนิดเดียว ตีเข่าซ้าย ตั้งกำแพงหน้าคาไว้ครับตาต้า ดูว่าใครจะเพิ่มสถิติให้ตัวเองผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับ บี้แล้วตีเข่าซ้ายครับตาต้าเพชรดาวรุ่งตีเข่าขวาตาต้าตีเข่าซ้าย เบียดเสียดสีมากยกแล้วเป็นอย่างไรครับ เพชรดาวรุ่งยังเดินตาต้านี่สกัดไว้เพชรดาวรุ่งเตะซ้าย ออกมาหายใจนิดหนึ่งเดินต่อ อุ้ยแทงขวาครับตาต้า เสียงเจียวเจ้าเจียวเจ้ารอบเวทีครับเพชรดาวรุ่งตาต้า เตะขวาตาต้า กันหลังครับ เดินโอ้หมดยกที่สี่
And A is the end of the round 4. The next round is round 5. Let's figure it out together.
วันนี้ระดับขึ้นมาอีกหนึ่ง ก่อนที่เราจะเข้าสู่เอาเสียงตบมือดังๆบัสยังเบาไปหน่อยนะ ถ้ายกที่
ยกที่ห้านี่ เพชรดาวรุ่งเดินลุกไล่เป็นการใหญ่แล้วตีขวาตาต้าโต้ซ้าย แทบจะวิ่งครับวางแข้งซ้าย ยัดขวาครับตาต้าพลิกออกมาตาต้าตีเข่าซ้าย เพชรดาวรุ่งตีเข่าขวาตาต้าตีเข่าซ้ายโอ้ก่อนแรกกันคนละที สายยาวมาแล้วครับโอ้โหตามใบสั่งครับตาต้าเพชรดาวรุ่งตาต้า ขยับเข้าหาแทงซ้ายเพชรดาวรุ่งแทงซ้ายโต้ประกบในตาต้า โอ้โดนไม่โดนไม่รู้ครับตาต้าขยันไว้ก่อนครับ ตีเอาทรงไว้ก่อน เพชรดาวรุ่งยังไม่ลดละความพยายามต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาอุ้ยยังไม่โดนครับจุดโฟกัส ทำเป้ายังไม่เจอครับเพชรดาวรุ่งตกกดลงมา ตาต้ากดลงมาตีไม่ตีครับกดอุ้ยยัดขวาครับ ไม่แลกไม่ปะทะแล้วครับตาต้าหมุนวนไปรอบๆครับ อุ้ยบาทาลูกพับครับถีบหน้าคอแทบหัก โอ้มั่นใจแล้วครับตาต้าชูมือหลาแล้วครับ เพชรดาวรุ่งโอ้วันนี้ไม่ใช่ วันของเขาครับ ก็ดูการชูมืออย่างเป็นทางการ คะแนนที่1ครับขึ้นมา คะแนนที่2แล้วก็คะแนนที่3ครับหันไป น้ำเงินครับตาต้าเพิ่มสถิติให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับจากการเจอกัน3ครั้ง
จานขอถ่ายรูปหน่อยครับจาน
ชนะ2แพ้1นะครับ คู่ที่2นี่ ขึ้นต่อเนื่องเลย